ดิฉันนางเบญจมาศไวยนิพิธพงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยกบนะคะ พื้นฐานเลยก็คือเด็กๆส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ยากจนขาดแคลนแล้วก็ เป็นนักเรียนชาติพันธุ์มากกว่า 50% คราวนี้ตอนแรกๆเลยเนี่ยที่พวกเราทำก็คือเราส่งเสริมให้เด็กพวกนี้ได้เลี้ยงดูตัวเองก่อนเลี้ยงดูตัวเองด้วยการประกอบอาชีพในโรงเรียนบ้างเช่น ปลูกผัก เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เมื่อก่อนนี้เราก็สัพเพเหระกับการทำกิจกรรมที่ให้ช่วยเหลือเด็กพวกนี้นะคะแต่พอมามีหลักปรัชญาของพระองค์ท่านมันทำให้เรามีกรอบยึด ว่าเราจะทำกิจกรรมไหนให้ประสบความสำเร็จได้โดยที่กิจกรรมเหล่านั้นก็จะได้ปลูกฝังคุณธรรมให้กับเด็กๆด้วย พอเราได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้เนี่ยก็จะมีมูลนิธิยุวสถิรคุณซึ่งมีศูนย์สถานศึกษาพอเพียงที่ มีท่านดร.ปิยนุชธรรมปิยาท่านเป็นผอ.ศูนย์ท่านก็จะเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนทั่วประเทศตอนนั้นก็โรงเรียนบ้านห้วยกบนั้นได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่ 68 ของประเทศนะคะท่านจะอบรมให้พวกเราว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงน่ะคืออะไรทั้งครูทั้งเด็กก็ขับเคลื่อนไปพร้อมกันก็คือทั้งครูทั้งเด็กทั้งกรรมการสถานศึกษาทุกคนช่วยกัน เราใช้คำว่าบ่มเพาะเนาะเพราะว่าเราสอนเด็กวันเดียวเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็บ่มเพาะเด็กด้วยการจัดฐานการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย9ฐานภายในโรงเรียนของเราจะมีคุณครูประจำฐานทั้ง9ฐานเนี่ยเราสร้างฐานพวกนี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กเนี่ยได้ฝึกใช้แนวคิดของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะกับฐานต่างๆเด็กจะเวียนไปจนกว่าจะครบทั้ง9ฐาน ในช่วงวัยที่เขาอยู่ในโรงเรียนเราสิ่งที่เราจัดเข้าไปในกระบวนการเรียนการสอนการเข้าฐานนี้เราจะให้คุณครูเนี่ยจัดในทุกวันอังคารตอนเย็นประมาณชั่วโมงสุดท้ายเด็กๆจะต้องเข้าฐานทุกคนจะต้องเข้าฐานหมด ก็จะเป็นฐานการ เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สำหรับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการบูรณาการสู่ฐานการเรียนรู้ก็คือกะเหรี่ยงน้อยทอมือนะคะในเรื่องของการทอผ้ากะเหรี่ยงนะคะนักเรียนนะคะได้รับผลประโยชน์โดยตรงก็คือนักเรียนฝึกความอดทนนะคะความมีน้ำใจแล้วก็ในเรื่องของการมีเหตุผลความพอประมาณนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ในฐานการเรียนรู้นี้ไปสู่การประกอบอาชีพหรือนักเรียนเอาไปถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องแล้วก็เป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ
เนื่องจากที่โรงเรียนนะคะได้มีชุมนุมปักเสื้อนะคะเพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยห่างไกลจากตัวอำเภอและในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีที่ปักเสื้อค่ะก็เลยทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกอาชีพเพื่อไปต่อยอดในอนาคตเนื่องจากว่า ถ้าเกิดเขาเรียนไปแล้วเนี่ยจบแล้วเขาสามารถไปสร้างอาชีพได้ค่ะ
ค่ะสำหรับชุมนุมไม้กวาดดอกหญ้าของเรานะคะ ดอกหญ้าเนี่ยขึ้นได้ตามชุมชน เด็กๆก็สามารถไปเก็บมาแล้วก็นำมาใช้ได้ ไม่ต้องซื้อไม้กวาดใช้ แล้วก็แถมยังขายเป็นรายได้สำหรับครอบครัวได้ด้วยค่ะ
มันเป็นทฤษฎีที่เข้าใจได้ง่าย คือมันใกล้ตัว แล้วก็ทำได้ง่ายคำว่าพอเพียงเนี่ยมันคืออยู่อย่างมีเหตุผล อยู่ด้วยความพอประมาณ แล้วก็อยู่ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง แล้วก็พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น ในสังคมโลกปัจจุบันนี้พี่ว่ามันใช้ได้ เป็นทฤษฎีที่แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน คนเป็นครูก็ภาคภูมิใจมาก
เศรษฐกิจพอเพียงก็มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันมีความพอเพียง มีความพอประมาณค่ะ
ความพอเพียงก็คือความพอประมาณไม่มากหรือไม่น้อยเกินไป เรามีตังค์10 บาทเราก็ใช้แค่5 บาทค่ะ เพื่อวันข้างหน้าค่ะ
หน่วยงานอื่นที่อยากมาศึกษาดูงานมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราเรื่องของความชัดเจนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงว่าคืออะไรแน่ไม่ใช่เฉพาะปลูกผักเลี้ยงสัตว์แบบที่เข้าใจเราก็จะไปถอดบทเรียนให้แต่ละโรงเรียนอันนั้นคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอด ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่ ได้มีโอกาสน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ถ่ายทอดสู่ เด็กๆคุณครูแล้วก็ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอพระองค์ทรงพระเจริญ